สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมาแชร์เทคนิคการประหยัดเขาเรียกว่าประหยัดอะไรนะ ประหยัดค่ากาแฟปั่นนะไปได้ ห้า บาท ห้า บาทเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆครับ อันนี้อันนี้อ่าแล้วและอันนี้อันนี้เป็นเขาเรียกว่า แล้วแต่ส่วนบุคคลนะเออแล้วแต่ส่วนบุคคลนะ อันนี้คือความชอบหรือว่าเป็นสไตล์ของแต่ละคนเนาะบางคนก็แบบว่าเอ้ยอยากกินกาแฟปั่น กินกาแฟปั่นเลยอย่างเงี้ยก็สั่งให้เขาปั่นเลยเขาก็ก็จะเพิ่มเขาก็จะเพิ่มค่าบริการในการปั่น กาแฟปั่น ห้า บาทนะโดยทั่วไปนะอย่างอย่างทั่วไปร้านทั่วไปใช่ไหมกาแฟสด สามสิบ บาทเงี้ยอ่ะเอาขอเป็นกาแฟปั่นก็เพิ่มเป็น สามสิบห้า บาทอะไรเงี้ยแต่ผมใช้วิธีอย่างนี้ครับคือผมสั่งกาแฟสดธรรมดาครับใส่น้ำแข็งธรรมดานี่แหละ อ่าเป็นราคาอ่าแถวบ้านผมแถวปากซอยผมก็จะห้า ห้าบาทเฮ้ยสามสิบ บาท สามสิบ บาทนะครับแต่ถ้าปั่นเป็น สามสิบห้า บาท ผมก็สั่งมา อ่ากาแฟปั่นเป็นน้ำแข็ง เป็นใส่น้ำแข็งเย็นน้ำเอ่อไม่ไม่ใช่ปั่นหมายถึงกาแฟสด กาแฟสดธรรมดาเลย กาแฟสดธรรมดา เดี๋ยวนะ กาแฟสดธรรมดาครับอ่าเย็นเย็นกาแฟสดใส่น้ำแข็งมาอย่างนี้เลยครับเพื่อนๆครับ แล้วผมใช้วิธีมาปั่นที่บ้านเองนะครับ ประหยัด ประหยัดเงินไปอีก ห้า บาทนั่นเองครับห้าบาทอ่าเนี่ยครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะผมผมจะทำยังไงนะ พอดี พอดีผมมีเครื่องปั่นเล็ก ๆ ตัวเนี้ย เครื่องเครื่องปั่น portable ใช่ไหมหรือว่าเครื่องปั่นแบบพกพาได้อะไรเงี้ยเอาติดตัวไว้นะครับผมเออนะครับ ผมก็เลยใช้วิธีการที่แบบว่าเอามาปั่นเพื่อประหยัดนะครับผม โดยปกติปั่นมันก็จะเพิ่มอีก ห้า บาทใช่ไหมแต่อันนี้ผม ใช้วิธีการขอแบบธรรมดานะครับผมกาแฟเย็นธรรมดากาแฟสดเย็นธรรมดา แล้วเอามาปั่นเองนะครับผมอ่ะผมก็ใส่เลย ใส่ไปก่อน อ่ะโอเค ใส่ไป ปั่นทีละหน่อย ปั่นทีละครึ่งแล้วกันอ่านี่เครื่องอันนี้เป็นเครื่องปั่นผมนะเครื่องปั่นที่แบบว่าพกพามันต้องคว่ำหัวอย่างนี้ก่อน อ่า ปึ๊บ อ่าถ้ามีเซ็นเซอร์มาละอ่าเห็นไหมครับ เขาปั่นเลยนะเครื่องเครื่องปั่นผมจะประมาณนี้นะครับ อ่า อ่าปั่นต่อปั่น ปั่นต่อปั่นให้ละเอียด อ่า อ่าโอเคเดี๋ยวก็คว่ำก่อนคว่ำก่อน ปั่นไปก่อนชุดหนึ่งนะคว่ำแล้วก็ มันจะมีตัวเซ็นเซอร์อยู่ถ้าเปิดฝามันจะเซ็นเซอร์บอกว่าเฮ้ยตอนนี้มันมันจะเหมือนเซ็นเซอร์ไม่ทำงานอะไรเงี้ย อ่าโอเค นี่โอ้โหสุดยอดปั่นได้เรียบร้อยละผมก็มาเทใส่เยติเยติก่อน อืม ใส่เยติก่อนนะครับเพื่อนๆครับนะได้แล้วกาแฟปั่น นะครับผม อืม แล้วก็ใส่อีกชุดหนึ่งไปนะครับผม อืม โอเคใส่ไปละ อีกชุดหนึ่งนะครับอืม โอเคนะครับคว่ำหมดคว่ำ ปุ๊บอืม หมุนหมุนหมุนอืม โอเคเซ็นเซอร์ทำงานครับ โอเคครับเพื่อนๆครับอ่ามาปั่นกันเลยนะครับผมปั่นอีกอีกครั้งหนึ่ง ปั่นอีกชุดหนึ่ง อ่า โอเคครับถอดออกมาปั่นเรียบร้อยแล้วอ่านะครับนี่ผมก็เทใส่เลยเทใส่รวมกันเลยนี่เยติ พอดีเยติพอดีครับ นี่ฟึบโอ้โห สุดยอดครับนี่ครับได้กาแฟปั่นนะครับผมประหยัดไปได้อีกห้าบาทครับผมค่าปั่นนะอ่านะครับผมอ่าใครๆอ่าก็ลองได้นะไปลองได้นะอันนี้คือถ้า อ่าเพื่อนๆไม่สะดวกก็ก็ก็ให้เขาปั่นให้ครับห้าบาทเองนะครับผมก็แต่สำหรับผมกินบ่อยๆอะไรเงี้ยถ้ากินทุกวันเนี้ยห้าบาทห้าบาทห้าบาทสมมุติว่าสามสิบวันใช่ไหมห้าคูณ สามสิบ อ่าห้าคูณสามสิบวันก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทหนึ่งร้อยห้าสิบบาท อ่าแก้วสมมุติว่าแก้วละสามสิบอ่าผมก็ได้กินต่ออีก อ่าเท่าไหร่วะ สามห้าเท่าไหร่วะหนึ่งร้อยห้าสิบหารสามห้าห้าแก้วเออก็เดือนหนึ่งผมก็ยังได้ประหยัดเอาเงินค่าปั่นเนี่ยมากินได้อีกห้าแก้วอ่านะครับผมโอ้สุดยอดสุดยอดแฮะอันนี้เครื่องปั่นผมนะเครื่องปั่นอันนี้แบบพกพามันผมว่ามันน่าจะมีซื้อขายออนไลน์อยู่นะอันนี้ผมได้แถมฟรีมานะเออได้แถมฟรีมาเครื่องปั่นแบบนี้นะได้แถมฟรีมานะครับผมเออแต่ปั่น work นะปั่นพวกน้ำแข็งปั่นน้ำแข็งหวานหรือว่าปั่นผลไม้อะไรเงี้ยแจมอยู่แจมอยู่โอเคครับก็เนี่ยอันนี้เป็นเอามาแชร์กันนะเผื่อใครอยากจะประหยัดกินแบบประหยัดประหยัดเนาะอืมนะครับผม